ครับ ขอตั้งชื่อว่า ปัญหาที่ต้องมีปัญญา และใช้เวลาแก้ ประมาณนี้นะ <laughs> อีกทีไม่แน่ใจว่าจะพูดเหมือนเดิมไหม แต่ประมาณอยากจะบอกเล่าเรื่องของปัญหาที่ต้องมีปัญญา และต้องใช้เวลาแก้นะครับ อย่างที่ผมเคยพูดไว้ เคยเขียนบทความอื่นๆไว้ว่าปัญหาของผมนะ โดยส่วนตัวนะ ผิดถูกอย่าว่ากัน หรือว่ามาก็ได้ไม่ได้ว่า มีสามอย่างนะฮะ อันแรกคือปัญหาที่แก้ได้เลย อันที่สองคือปัญหาที่ต้องใช้เวลาแก้ และอันนี้แหละคือที่ผมจะเกริ่นถึง แต่เวลาน้อยมากแตกต่างกันไป และสุดท้ายคือปัญหาที่ไม่มีทางแก้ อันนี้คือสามอย่างที่เราต้องเรียนรู้ว่ามันมีสามอย่างนี้ แต่ถ้าเราใช้แต่ละอย่างแบบสับสนหรือไม่ตรงจุดนิดนึง มันอาจจะวุ่นวาย และมันก็จะทำให้เราปวดหัวหรือทุกข์มากเกินกว่าปกติ ซึ่งปัญหามันทำให้เราเกิดทุกข์อยู่แล้วนะฮะ ไม่มีที่มีปัญหาแล้วมีความสุขคงจะน้อย หรือมีก็ไม่แน่ใจนะ ก็บอกบอกกันมาได้นะ ถ้ามันมีปัญหาแล้วทำให้มีความสุข ก็อาจจะเป็นมุมอีกมุมหนึ่งที่ผมไม่เคยเห็นก็เป็นได้นะครับ ตอนนี้กลับมาถึงปัญหาเกริ่นอันแรกไว้แล้ว ก็คือปัญหาที่ต้องมีปัญญาและใช้เวลาแก้นะครับ ก็มาจากแน่นอนแรงบันดาลใจมาจากส่วนตัว ซึ่งช่วงนี้จะมีปัญหาบางอย่าง ขอไม่เจาะลึกลงรายละเอียด แต่เล่าให้คร่าวๆให้ฟัง ว่าโดยปกติผมแล้วเนี่ยเวลามีปัญหาผมก็จะ in charge โดยตรง ทำอะไรได้ทำอย่างที่บอกไปแล้วว่า เมื่อเรารู้ว่าปัญหามีสามอย่าง ปัญหาอะไรแก้ แก้ได้เลย ปัญหาอะไรที่ต้องใช้เวลา เราพยายามควบคุมเวลาวางแผนให้สั้นที่สุด เพราะว่าถ้าเราไม่ทำให้มันเร็ว มันจะค้างคาใจแล้วทำให้เราอึดอัด แล้วก็ทำให้เราไม่มีความสุข ไม่มีหัวที่จะไปแก้ปัญหาอื่นนะฮะ แต่ผมก็เรียนรู้ว่าในหลายวันที่ผ่านมาน่าจะใช้เวลา สามวันถึงสี่วันนะครับ ซึ่งถามว่าปัญหามันใหญ่ไหม อย่างที่เคยพูดว่าปัญหาที่เราว่าเล็ก คนอื่นอาจจะว่าใหญ่ ที่เราว่าใหญ่บางคนอาจจะว่าเล็ก ฉะนั้นเราไม่พูดว่ามันเล็กใหญ่ แต่มันเป็นปัญหาที่เราแก้เองเลยไม่ได้ ข้อที่หนึ่ง เราไม่สามารถแก้เอง แก้ได้เลย เราก็ต้องพึ่งพา เราก็ต้องประสานงาน ประสานหนึ่ง ประสานสอง ประสานสาม อาจจะมีสี่ ห้า หก ก็แล้วแต่ความยุ่งยากสลับซับซ้อน แต่แต่ละจุดมันจะติดปัญหาของมัน เราต้องมีความใจเย็น ต้องมีความแยบยลแยบคายในการค่อยๆเหมือนกับปัญหามันคือปมอะ ปมที่ไม่ใช่ปมเดียว เป็นปมซ้อนปม ถ้าเรารีบร้อนกระชากมันอาจจะทำให้ปัญหานั้นเนี่ย ติด หลังมากขึ้น เราต้องค่อยๆแก้ แก้ตอนนี้ไม่ออก ด้วยวิธีแกะ เรามีแซะไหม แซะไม่ออก เรามีไปแช่ น้ำหรือว่า เป่าลมไหม คือมันต้องมีหลากหลายวิธีการในการ โซลปัญหาบางอย่าง อย่างผม ก็ หนึ่งด้วยวาจา ด้วยคำขู่ ด้วย ขอบคุณ ด้วยอ่อนวอน ด้วย ทิศทางหลายทิศทางนะในแต่ละจุดในแต่ละจุด แล้วมันก็ทำให้ผ่านหนึ่ง ก็ยังธรรมดาผ่านสองเริ่มอึดอัดผ่านสามอึดอัดมาก จนไปถึงจุดใกล้จะโกรธนะครับอันนี้แหละคือปัญหาที่อยากจะเตือนพอเราแก้ปัญหา มันนานมากพอ มันไม่ได้มากพอมันรู้สึกว่านานสำหรับเราแล้วกัน นานช้าก็แตกต่างกันนะความรู้สึก เราก็จะเริ่มโกรธพอโกรธขึ้นมาถ้าเราทำอะไรลงไปไอ้ปัญหาจากจากเล็กกลางเนี่ยมันจะเป็นใหญ่หรือมหาศาลได้ ฉะนั้นตรงนี้สำคัญว่าอย่าทำโอ้ยาวเลยนะฮะแต่ว่าสรุปสุดท้ายก็แก้ไปได้ด้วยความอดทนด้วยความอดกลั้นด้วย วิธีการที่คิดวิเคราะห์และแยกแยะแล้วก็ค่อยๆค่อยๆจัดการไปแล้วเราก็เรียนรู้ว่าอ๋อมันต้องใช้เวลาจริงๆนะและไอ้เวลาที่มันใช้เนี่ยมันมาพร้อมกับวิธีการมาพร้อมกับลองผิดลองถูกและมาพร้อมกับความอดทน ประมาณนี้นี่คือปัญหาที่ใช้เวลาส่วนปัญหาที่แก้ได้เลยย้ำอีกครั้งว่าแก้เลยอย่าดอง เพราะเมื่อคุณดองวันนี้ มันก็จะทำให้เหมือนหินที่คุณแบกไว้ทุกวัน แบกไปแบกไปคุณก็หนัก และสุดท้ายที่สำคัญ ก็คือปัญหาถ้าคุณ เข้าใจมันว่ามันแก้ไม่ได้ มันเหลือวิธีเดียวคือคุณยอมรับว่าอ๋อปัญหานี้แก้ไม่ได้นะยอมรับที่จะอยู่กับมัน มันจะทำให้เราทุกข์น้อยลง เดินต่อไปกันนะครับ Morning ครับ